โชว์ขี่ช้างเปล่า
ทำไมทำไมช้างดูสกุลอ่ะ
นี่โอ้ยช้างเยอะเลย
ทำไมดูทำไมชทำไมช้างดูสกุลอ่ะ
โอ้โหช้างไม่ดูโชกุนหรอกเขามองอย่างอื่น
ครับ
ตอนนี้เราอยู่ไหนกันครับ อยู่วัดพระใหญ่ที่ภูเก็ตใช่ไหม
ใช่
โชว์มาทำอะไร โชว์มาทำอะไร
ไหว้พระ
ไหนไหว้พระยังไง
ทำไมถามอ่ะ
หอมเหรอ อยู่โรงแรมอะไร
อยู่ที่หก แถว
บูมังกี้
บูมังกี้ ไปกัน
ไปกัน อะไรอ่ะ
ว้า
ไม่น่ากลัวหรอกมาเร็ว มาเร็วมามา
ว่าโคกระดูกน่ากลัวนะ
ไหนทำท่าหลอกผีเร็ว โชว์ลองเปิดเข้าไปดูกัน อร่อยไหม หิวมาก เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
อะไรอ่ะ
อืม ที่หนูกินอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
สปาเกตตี้ โอ้ย ป๊าป๊าทำอะไรอ่ะ อะไรเนี่ย ร้านร้าน
กินหรือเปล่า กินหรอเอาช็อกโกแลตไหม
เอาไอติมไหมเอาไหม
พูดเพราะๆใส่อะไรบ้าง
ใส่เรนโบว์
แล้วอะไรอีก
ก็
มีมี เอ็ม แอนด์ เอ็ม ด้วยนะ เอาไหมครับ
เอาเป็นเอ็มเอ็มด้วย
เอา เอ็มแอนด์ เอ็ม ด้วย เท่าไหร่คะ
อ๋อขอดูหน่อย
ขอบคุณครับหรือยัง
ขอบคุณค่ะ